กระท่อมโลหิต เปิดขวาล่าง
ไปอัพตัว perk แชร์มันเล่นตัวไหนก็ต้องอัพตัวนั้นครับผมเล่นตัว
ไม่มี
เกิดหลังบ้านฟ้าเลย
นี้ก็อัพได้แค่ mech ครับ
ไม่มีบุญ
ถ้าผมเล่นตัวนี้ก็ผมผมเล่น mech ก็คือต้องเอาแต้มที่เล่นจากตัวนี้อัพได้แค่ตัวนี้ครับอัพตัวอื่นไม่ได้ สมมติพี่ลุงบิวถึง Borrowed Time แล้วพี่จะ Borrowed Time จากไหนก็เอาจากตัวอื่นนะครับ งงอะไรวะ ก็เอาจากตัวอื่นไง
แถบปะเนี่ยไอ้สัส
อ๋ออ๋อไอเลเตอร์เฟสพี่
ไอ้หยอยไอ้หยอย
เรียบร้อย
กลางแมปอยู่กลางแมป
คือโดนตีแล้วอ๋อไปเลยเฟส
อ๋อ
ความรู้สึกช้าเกินโมจิ
ไม่ได้กดพูดไง
โอ้พับ จอดนี้จบเลยนะจอดนี้จบนะ
วิ่งขึ้นมาขวากลางนะ
จอดนี้จบเลยนะ
เฮ้ยต้องพับบ้านฟ้าวะพี่ไม่งั้นแตก
เอาไปเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เก็บไปเถอะ
ตัวนี้ตัวนี้ยัดไอ้บ้านฟ้าเป็นในนี่ห้องวี
เอ้ยเฮ้ยอะไร อ่ะฮะ
ไล่ใคร
และผมสายล่าง
อายุเบน หัวหมู
หัวหมูหัวหมู
ดูโซหามาไม่ค่อยเข้าใจก็คือเล่นเซอร์ไอดีใหม่อะครับผมนะแล้วก็เล่นขึ้นไปจนถึง rank หนึ่งแค่นั้นเองครับ
ตัดมาก่อน
ใช้ item ไม่ได้ ถ้าตัวนั้นตายก็เล่นตัวนั้นไม่ได้อีกทั้งทีม มันยากตรงไหนเนี่ย <laughs> get ไหม มันไม่น่าจะเข้าใจยากนะเอาจริงๆแล้ว ไม่ต้องมัน
ล้มว่ะ หรือว่ามันกั้นหน้าต่างอยู่แม่งเอ้ย
เขาไม่ยกเลื่อยเลยอะพี่เขาค้อนอย่างเดียวเลย
จะบอกนะว่าห้องวีอ่ะไม่ไม่ไม่ลืมไปว่ากระโดดครบสามรอบแล้ววนกลับมาเรื่อยๆไม่
มีกั้นหน้าต่างด้วยเหรอ
ซ้ายบนมีโทเทมขาวอันหนึ่ง
หาย
เมนเมนเหรอ
รออะไร ครับ
โอ้โหไปแล้วว่าหนึ่งคน
ยัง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 ต้องทำอะไรให้มันตื่นเต้นก่อน
ถ้ามันเฝ้าคือการันตีตายแน่ๆคนหนึ่งอะ
เอ้ยเราจะต้องเสียเดวิดคิงเลยนะ
เฮ้ยไม่เสียหน้าแบงก์ก็ต้องมาเทรดด่วนเลย
ไม่ได้อะมันเห็นกูอ่ะเฮียมันยืนอยู่บนเนินอ่ะโอ้โห แย่แล้ว
ไม่ได้หรอก
ปั่นดีวะมันยืนรอทางลงอ่ะ
ไปก่อนเลย
เอาไงดี
ตายยาก
แบงค์ไม่มีสปรินต์อะลงไปนี่คือแตกไม่ทันดึงแน่นอนอะ
หน้าต่างไง เข้าทางข้างหน้า
เอ้ยมันไม่มันไม่เลื่อยเหรอทันปะ
ตี
ทันทัน
หน้าล้มสองว่ะเบนซ์ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เรื่อยเรื่อยเออล้มสองวะ
แย่แล้วไอ้สัส
เรียบร้อย
แย่แย่เลยวะ ลึกคานขึ้นมาคานขึ้นมาคานขึ้นมา
ไม้ไม้เล็กเล่นไปแล้วด้วย
แบงค์ไอ้เบนซ์เนียนไหมเบนซ์
มันไม่อุ้มว่ะ
มันมันไอ้ไอ้เฟิร์นข้างครั้งมา
ไม่ได้คิดว่ามีแทงแหละ ตอนนี้ไม้อยู่ข้างล่างวะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าบ้านเล็กปะ
ไม่มีนะ safe zone ที่
เริ่มเครื่อง
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่เฟิร์น
รอผม
ครบไอ้เฟิร์นครบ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 
ถ้าถ้าอุ้มพี่เอกต้องลงไปช่วยป่ะน่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องลงนะเบนซ์เดี๋ยวมึงต้องลงเก็บ sprint ไว้มึงลงลงมาช่วยแบงค์อ่ะเดี๋ยวกูไอ้คิวเฟิร์นขึ้น
ไม่สปินใช้ไปแล้ว
เอองั้นมึงมึงหาจังหวะวิ่งลงไปกูคิวเฟิร์นขึ้น
มันเฝ้าเฟิร์นอยู่ฮิวไม่ได้หรอก
ใช่ไม่มึงมึงมึงวิ่งลงไปได้ปะ
แปดสิบแล้วเดี๋ยว
มึง มันจะตามมึงมันจะตามมึง
ให้มันให้ให้มันเห็นเออให้มันเห็นข้างหน้า แล้วก็โดดหน่อยต่างเอาเลยพี่เดี๋ยวเพิ่งพี่
มึงต้องวิ่งลงไปเหมือนเทศเลยอะเบนซ์ได้ปะ
สวย ออกมาออกมา
สวย
ไปปั่นได้นะกูมีอะดรีนาลีนอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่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 รอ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  กูปั่นเครื่อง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 
เป้าอยู่
เครื่องเนินใช่ปะ
เครื่อง กูกูปั่นเครื่องตรงเนินอ่ะเบนซ์มึงรอจังหวะมึงรอจังหวะวิ่งลงนะกูว่ากูเดี๋ยวมันมา ไอ้เฟิร์นมึงมาอ้อมมาปั่นอะกูมีแต่มึงมีแต่แยกอ่ะ
ไม่ได้แต่ มันก็ต้องมีคนมันก็ต้องมีคนต้องต้องมีคนตายอยู่ดีไหม
เออไม่เป็นไรกันกันไว้กันไว้อย่างน้อยก็มีอดีอดีคือสามารถวิ่งลุกขึ้นมาได้อีกที
เท่าไหร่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 
เบนซ์มึงไม่ต้องมาช่วยกูดิมึงต้องให้เฟิร์นมึงต้องมาเนียนมาแล้วให้เฟิร์นเห็นไหม
เท่าไหร่แล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
แล้วให้เฟิร์นมาปั่นกับกู เก็บ sprint ไว้ sprint sprint นี่ยัง
มาแล้วมาแล้ว กูลงแล้วนะ
ลงเบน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 ลงเลยลงเลยลงเลยเฟิร์นปั่น
น่าจะทันนะอดีอ่ะไม่โดนตีทิ้ง
แบงค์อย่าโดนนะ อ๋อไม่ได้
เฮ้ยเพิ่งติดดิพี่เอ้า
ติดเลยติดเลยติดเลยติดแบงค์ตายแล้วเอาเอาไอ้นี่ขึ้นมา
มันไม่กล้าอุ้มหรอกมั้ง
เออไม่กล้าอุ้ม
เออแบงค์ขาขึ้นมา
ไหนซื้อไหนซื้อ
อุ้มวะ
อุ้มไหวอ่ะ
เรียบร้อย สอรี่นะเฟื่องหมิน
ประตูอยู่ไหนบ้างอ่ะ
เนี่ยประตูอยู่สายกลาง
เปิดไม่ทันหรอกมั้งน่ะ
สายกลางไม่น่าเปิดทันบนบนขวาขวาบนเบนซ์ไปขวาบนเลยเดี๋ยวกูดูให้ มันมามานี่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 เปิดสายกลางได้เปิดสายกลางเปิดเปิดสายกลางดิ
ไม่ไม่มันอยู่กลางแมป สายกลางไม่ได้ไม่ได้
ใช่มึงเปิดสายกลางดิ
มามาเปิดเปิดขวาบนได้พี่เอกมามาหาผม
อย่างนั้นอย่างนั้นกูอย่างนั้นกูไปขวาบน
ต้องเปิดขวาบนต้องเปิดขวาบน อ่า
เบนซ์พับ safe ไปเลยนะ
มันจะบัตรลัดตีผมวะ
พี่เอกพี่เอกแบบไอ้นี่ได้ปะ ทิ้งพยาบาลทิ้งพยาบาล
ไม่ได้ ดูให้
พี่พี่ไปรอบล็อกไง จังหวะที่มันจะตีอ่ะ
หมดหมดหมด
ทำมาแล้วเหรอ
พยาบาลหมด
ซ้ายกลางเปิดยัง
สายกลางไอเฟิร์นนะเปิดยัง
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่ต้องเปิดสายกลางขวาบนกูไปไม่ได้อะ
ขวาบน อ่าอ่าอ่า
มันยืนมองกูอะ
เปิดรอบท้ายกลางถ้าเปียกเราบล็อกนะจังหวะที่มันเอาบัตรลัดตีอ่ะเราเปิดท้ายกลาง
เปิด
เอ้ยหรือให้ผมบล็อกผมมีอะไรยาก
เออมึงต้องบล็อกไม่ใช่กู
โอเค
ด่วนด่วนต้องรีบเปิดมันมันมันไม่ไล่มันไม่ไล่เปิดได้เปิดได้มีสปินรอสปินมาอยู่
เปิดเลยท้ายกลาง เราบล็อกอยู่เราบล็อกอยู่
แย่ละเฟิร์น
โอ้ย เสียตายว่ะ
โอ้อุ้มเลยว่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะพี่เอก
เฟิร์นตายแล้ว
ต้องรอมันแขวนก่อนนะเผื่อมีกั้นประตู
ไปสองเลยเกมนี้
เดวิดจ๋า
เสียสอง ไปสองนะครับเกมนี้
ใช้แต้มให้หมดเลยนะกับตัวที่ตัวที่เสียไปแล้วอะที่เล่นเกมเนี้ยใช้แต้มกับตัวเดิมไปเลย
อะไรเนี่ยมาแรงเทา ปลายสอง
เรียบร้อย
คนจีน
ตรงนี้ให้ผมเปิดดีกว่าเมื่อกี้
ให้กูเปิดแล้วกูไปบล็อกเนี่ยนะเอาบอลโล่ไปบล็อกนะ
มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
ไม่ก็กูบอกบอกไม่ต้องบล็อกก็ได้มีสปินบอกมันรอสปินมาอยู่ <laughs> บอกว่าเดี๋ยวรอสปินมาไม่ต้องบล็อกหรอก
อ่านดีซะด้วย
ดินนะบอกว่าสัตว์ ลูน
ต้องไปเลยอ่ะเข้าชัวร์ตัวกี้
เบส
โอ้เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะเสร็จแล้วน่ะเสร็จทันด้วย
งกเกิน
เดี๋ยวกูซ้ำให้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 รับไป กันตันใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ตันไม่ได้ตันไม่ได้ตัน
ที่โดนตันนั้นอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ปั่นอยู่ขวาล่าง
ไปวิ่งไปหากูไปปั่นข้างบนเลยเพื่อนกูหาดูโทเทมให้ เบนวิ่งวิ่งดูโทเทมให้ด้วยนะ
โอ้โหเฮียอย่างปิง โอ้โหเดินมาเลยปะบัตรลัดขึ้นแล้วเฮีย
แม่งบ้านไหนวะ
ปั่นอยู่ขวาล่างพี่
เออ ฉีกไปบ้านเล็กแล้ว
มาเครื่องแบงค์
เอ้ยทิ้ง
เบิร์ดมึงมาซ้ำข้างบนบ้านกูดูขวาให้
ยังวนอยู่ในแมทขวาล่างอยู่มันหลงอยู่
อยู่ให้มา ตามแบงค์มาปะน่ะ
โทเทมน่าจะอยู่ล่างแล้วโทเทมน่าจะอยู่ล่างแล้ว
อ่ะแบงค์ดูให้หน่อยดิผมไม่เห็น
พี่เฟิร์นมาพี่เฟิร์นมาพี่เฟิร์นมา
เออไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ไม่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 เจอไม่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 เจอ เดินไปเครื่องเก่า
ปันอยู่ขวา เครื่องเก่าคือขวาล่างใช่ปะ
ใช่ใช่ขวาล่างขวาล่าง
โทเทมอยู่ล่างแหละไม่ล่างข้างบนน่ะ บนบนบนศาลาใหญ่
ไปขวาบนนะ
มาข้างบนมาข้างบน
ปั่นซ้ายซ้ายล่างดีกว่าอันนี้มันป่วน
เฮ้ยมามาซ้ายล่างมาซ้ายล่างมาซ้ายล่าง
ต้องหารูนนะเนี่ยตายหากันหมดแน่เกมนี้ไม่เจอรูน
เครื่องแบบทำไม่ได้
โดน เล่นมันเล็กนะแบงค์
รู้เรื่องพี่ปั่นกับพี่เบนซ์อยู่บนกลางเอ้ยไม่ใช่กลางบ้านเลย
ที่จะล้มปะเนี่ย
จริงปะ
ไม่อยู่บ้านเล็กน่าจะล้มบ้านเล็ก
กูเจอแล้ว
เหมือนจะทิ้งเลยไม่อุ้มอ่ะ
เออไม่อุ้มเหมือน
มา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 
ใช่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 ไปขึ้นไปเริ่มไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนเหมือนขึ้นไปข้างบนเหมือนขึ้นไปข้างบน
เสร็จปะ อ้าวแบงค์ปัดระเบิด
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จไม่ไม่ระเบิดไม่ระเบิดแต่มันไม่เสร็จไว้
ไม่ได้ทำ
เลยหน้าลื่นไปข้างล่าง
กลับมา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 
ซ้ำเครื่องอยู่ซ้ำเครื่องอยู่ซ้ำเครื่องอยู่
ไม่กลับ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 ขึ้นไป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 
เสร็จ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 
ต้องให้ปั่นฝั่งนู้นแล้วอะ
ไป
ข้างบนเหลืออีกสองเครื่องเป็น
ไล่แบงค์ ไล่แบงค์ ปั่นนะปั่นขวาบนนะ
เออปั่นเลย
รูนหายแล้วมาฝากไม่ไม่ถ้าเกิดมาฮิวได้มาฮิวหน่อย
กำลังเดินขึ้น
พังเครื่องขวาล่างพังเครื่องขวาล่างอยู่ขวาล่างพังเครื่องเครื่องแรงนะเพื่อนไปหามึงบ้านฟ้า
มาฮิวหน่อยดิ
โอเค
ไม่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 กลับมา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 
เออถึงจะเรื่องมันยังไม่ดังอ่ะ มาปะมาปะ
กูกู
อยู่กูข้างบนอยู่กูข้างบน
โอเค
แหวนม่วงแหวนม่วงแหวนม่วง
อืม ขึ้นเป็นอยู่อ่ะต้องเปเลย ไปบนนะไปบนนะ
ไปขวาบนนะ
ฮิวไม่ทันนะเนี่ยถ้ามามาเลยปะ
มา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 พี่บิ๊กเคนมา
ไปลื่นไปปะ
ไปเพิ่มมา
มามามา
เพิ่มไปทำบ้านเล็กเลย
ตามแบงค์นะ
เวนและฉีกออกมาไม่มีไม้ตรงนี้เฮ้ยวนอยู่ในแมส แฟงฉีกยาวเลย ตามมาแล้วพี่เบนซ์ ไม่มีไม้ไหมเนี่ยข้างหน้า
ไม่มีไม่มีต้องเข้าต้องต้องต้องไปซ้ายบนเลยถึงจะมีอ่ะ ไปซ้ำเครื่องให้ เครื่องจะเสร็จอยู่อ่ะขวาบนนะไม่รู้ทันเปล่า
แย่แล้วน่าจะล้มตรงศาลา
จิงเกอร์เลอร์น่าจะทำงานนะ
โดดมาทำไมวะคุณเนี่ย
ไม่ทันแน่เลยว่ะ มันมาปะ
ไปไปไปพี่เบนซ์ไปเครื่องนะไปเครื่องไปเครื่อง
เฮ้ยเจอ กูเจอแจม่วงกูเจอแจม่วง
เจออะไรนะ
กูแจม่วง
กลับปะ
ยังไม่เห็น
ทืบเครื่องทืบเครื่องทืบเครื่อง
ไล่พี่เบนปะไล่ไล่ไล่พี่เบนไล่พี่เบน
แต่ได้นะ
พี่พี่พี่เอพี่เอกดึงอยู่ดึงอยู่
เครื่องตรงนี้เสร็จอ่ะ
เพิ่มปั่นล่างไปเลยกูยูแบงค์เสร็จเต็มนะ
อืมปั่นอยู่ปั่นอยู่
กูยูแบงค์แบงค์เต็มเลย
เมตรหัวล่างพี่เล่นไม้ไหม
ยัง
โอเค
ทืบเครื่องตรงนี้อ่ะต้องปั่นปั่นได้กูเล่นได้อยู่
อืมต้องอีกสองเครื่องอยู่ล่างน่าจะปั่นล่างได้อะสองเครื่องอยู่สองเครื่องอยู่ล่าง ล่างน่าจะมีอีกเครื่องหนึ่งป่ะ
กูเล่นได้อยู่นะกูเล่นได้อยู่กูเล่นได้อยู่
มีมีล่างสองเครื่องเลย
อ่าอ่ารู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ผมปั่นอยู่ล่างกลางเนี่ย
กูปั่น ปั่นอยู่ขวาล่างปั่นอยู่ขวาล่าง ใครเดินแล้วท่อรู้ว่าท่อมันเกิดตรงไหนบอก
มาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเฮีย
ไอเบนซ์มีอดีเฟิร์นเขามีกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเจ็ดสิบ
เบนซ์ safe safe ไปเลยนะกูก็ไปแปดสิบอะ
save แล้วแต่จะล้มแล้วเนี่ย
อีกนิดอีกนิดใกล้แล้ว พี่กี่เปอร์แล้วพี่เอก
เสร็จแล้ว
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
คือต้องเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้ ใกล้ยัง
ไม่ได้
เก้าสิบ
พี่เอก
ไม่งั้นดังนั้นถ้าถ้างั้นเครื่องไอเฟิร์นก็ยังไม่ต้องติด
ติดเลยติดเลย
เครื่องกู
ทำไมอ่ะ
ติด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 ได้ติด
เสร็จแล้ว
ติดเลยนะ
ติดเลยติดเลยติดเลย
แป๊บนึงอีกนิดอีกเดียวโอเค
ดูท่อได้นะว่าท่อเปลี่ยน
ดูอยู่ล่างกับสายล่าง
ล่างเปิดล่างไอ้
เปิด เปิดเปิดล่างไปก่อนนะให้เบนไอเบนวิ่งวิ่งไว้แล้วไอเบนให้เบนคอยคอยดูท่อด้วย
ล่างกลางให้อยู่
กูจะตายไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีโนวันใช่ไหม ดูอยู่ล่างหมดเลยอ่ะ
เออหาท่อก่อนหาท่อก่อนถ้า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 
มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะตรงเนี้ย
อยู่แถบบนหรือเปล่า
ท่อเบนเบนท่ออยู่นี่นะอยู่นี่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 
ไม่ได้หรอก
ท่ออยู่ตรงกูเนี่ย
ไปไปไปกำลังไปกำลังไปบนกำลังไปบน ต้องรอมันไปก่อนอะ ขึ้นไปบนบ้าน
อยู่บนบ้าน
มาเลย มึงมึงสองคนถ้าเปิดได้เปิดออกไปเลย
ไปประตูไปประตูนะไป
ก็
วิ่งตาม
ประตู
เอาเลยเหรอ
มาวิ่งตามมาเปิดเลยเปิดออกไปเลยเปิดออกไปเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีกุญแจเหรอ
มี
ใช่พี่เป็นกุญแจ
พี่เฟิร์น
กลับมาปะ
มาฮิวมาฮิว
เปิด
อะไรมันมัน
ก่อนมาฮิวก่อน
เปิด
มาสายล่างมาสายล่างเปิดแล้วนะสายล่างเปิดแล้วนะ
เปิดเอ้ยเปิดออกไปเลยเปิดออกไปเลย
เปิดเลยเปิดออกไปเลยเปิดออกไปเลยเปิดออกไปเลย ไอเฮียเหนื่อยชิบหาย
ออฟฟัสแม็กซิมัส
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไง พุ่งทีสุดท้ายตีทีเดียวล้ม
เกือบแล้วว่าทำไมเมื่อกี้มันโปะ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 